มึงตัวกู
มึงตัวกูบ่จัก
มึงหันตัวกู ตรงนี้บ่มีเออ มึงเอาแสงกูฮะ
เอ้สบายดีบ่มีอุ้มข่อย DONEMEOMAO มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดซินดาดกิน แล้วมีแขกรับเชิญผู้หนึงมา มันก็บ่ได้เห็นกันโดนแล้วแหละ แต่มันก็เป็นหมู่หั้นแหละ ขอเชิญ Jo Laotai
สบายดีพี่น้องมาเป็นทางการขนาดนั้นวันนี้เนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้นะ
เอ้ยบ่แม่นละบ่แม่นละ
Jo Laotai เนาะ หลายคนน่ะบ่ฮู้ว่าเป็นไผกะ
อืม
สิมีเพลงอยู่นี่ อยากจะพาเจ้านั้นไปเล่นไปเที่ยวไปนำพวกอ้ายหับหงกับมีเซียวสิพาจะไปเที่ยวฮอดประเทศญี่ปุ่นพอนิ้วเย็นเย็นมันบ่เท่าเอ็นอุ่นอุ่น ป้ามีฮอตเพลงวันนี้นะ <laughs> ยากตัดวันนี้อีกแล้ววันนี้มากินซี้นดาดนำกัน อ่า นี่ซี้น ป้า ดอแมวเมาเฮา
จัดไว้จัดไว้
ไปซื้อมาแต่เมื่อคืนนี้ อันนี้ลายบันได
โลเดียว โลหนึ่งเก้าสิบพันกีบ
โลนึง ป้าโถจะนักจานนะสันกูว่าตอนเมื่อไหร่มาไหนนักจาน
หลายคนอาจจะงงเนาะว่าอั่นข่อยเป็นหมู่กับ Jo Laotai ได้จั่งใดกะ
ที่จริงเขาก็เป็นหมู่กันมาโดนแล้วประมาณ
ย้อนย้อนไปประมาณจักปีหลัง
สิบเอ็ดปี
เออประมาณนั้นแต่อยู่มหยังมมหนึ่งมสองมสามพุ่นแหละ
สิบเอ็ดปี อ่าประมาณนั้น
จนลืมข่าวแล้วก็
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกัน
แยกย้ายกันก็บ่เห็นหน้ากันเลย
เออก็มาคอยก็ไปเฮียนอยู่ปักเซ
อืม
แล้วก็เลยไปมีหมู่อยู่พุ่นหมู่ใหม่อะไรไป แล้วก็ มาเป็น Jo Laotai ซุมื้อนี้
อืม
แล้วบักนี่มันมา มันก็อยาก เห็นข่อยเฮ็ด YouTube มันก็ว่าเออกูอยากเฮ็ด YouTube คือกันเพราะว่าก็เป็นสายกินที่นะก็เลยว่า
อืม อืม อืม
แนะนำมันหลายๆหลายๆอย่างเลยว่าเออมึงต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้ แต่ว่าบังเอิญช่วงนี้ขึ้นมาเฮ็ดอัลบั้มใหม่ก็เลยแบบ ได้มามีโอกาสเจอกันก็เลยแบบมานั่งกินข้าวกันซื่อๆประมาณนั้นบ่ได้มีอย่างหลายคลิปนี้ แต่ว่าก็จะถามกันไปหากันมาที่แหละเฮาชิวๆอยู่แล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอาชิ้นลงได้บ่บัดนี้
ได้เอาเอาหมูเอาเอาสามชั้นมาลง มันก้อกันอยู่ได้นี่
ชิ้นเน้นๆเลยลงเลยต่อจากนั้นมันเป็นหมูหมักอยู่แล้วเนาะ
เออ ลงได้
อุ้ย อันนี้ตีเลยเนาะ พี่น้อง ลงเลยมันสิบ่เต้นใช่บ่มา
บ่เต้น มันเต้นน่ะโตทั้งหน้าไปเลยเต้น
เอาเส้นใส่เลยมัน
เออคีบใส่แล้วแหละ
โอ้ฮ้อนไวเนาะ หม้ออันนี้
อืม
บ่ติดหม้ออีก ชิวดี
มันจะเสียอย่างเดียวคืออัน มันจะเต้นใส่แหละ
ว่า
น้ำมันน้ำมันสามสั้นมันออกแล้วมันจะเต้นใส่เอา
ว่าแบบ แฮปปี้ว่ะ ດຽວຊີ້ນລົງກ່ອນ
ເປັນຈັ່ງໃດໄປຢູ່ປາກເຊ
ກະປົກກະຕິເດ້ ກູກໍມັກຢູ່ປາກເຊ ບໍ່ຄ່ອຍຢາກຢູ່ຢູ່ວຽງປານໃດ ມັນມັນວຸ່ນວາຍນະ ອືມ
แล้วมึงมาเข้าวงการแรปเปอร์ได้แนวใดบัดนี้
ເອີ ອັນນີ້ບໍ່ມີຄົນຖາມກູເດ້ວ່າ ກູກູກູມາເຂົ້າວົງການແຣັບເປີໄດ້ໃດ
เออ จุดเริ่มต้นมันมาจากไส อิหยังเป็นแรงผลักดัน
ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນຂອງກູເດີ້ ອັນຫຼາຍຄົນອາດຈະບໍ່ຮູ້
อืม
ແມ່ນອັນນັ້ນແມ່ນອັນນັ້ນ ອາດຈະມີຄລິບເດີມໄປຕັດໃສ່ເດີ້
อืม
ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນຂອງກູກໍຄືການແບບຢາກຫຼິ້ນກີຕາໂງ່ໆຊີ້ນະ ແລ້ວມັກໃນການແຣັບຢູ່ແລ້ວຊີ້ນະ ແລ້ວແຕ່ກີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ວ່າຜູ້ໃດເປັນແຣັບເປີເປັນອີຫຍັງ ເຂົ້າໃຈບໍ່ ແລ້ວກູຄິດວ່າກູເປັນແຣັບເປີຄົນດຽວ ມຶງຕ້ອງຍ້ອນໄປປະມານຫ້າປີກ່ອນປະມານນັ້ນແຫຼະ ເອີ
อืม อืม ครับ
ບັດນີ້ເອົາໄວ້ນີ້ກໍໄດ້ ເອີເອົາຍ້ອນໄປຫ້າປີກ່ອນກະມັນກໍມີພວກວິໄລພອກວິໄລພອນພວກນີ້ນະ ພວກກະເທີຍອ່ະບໍ່ໄດ້ບູລີໄດ ແຕ່ວ່າມັນກໍຈະມີແບບສະໄໝຕະກີ້ຄວາມຄິດຂອງແຕ່ລະຄົນບໍ່ຄືກັນເນາະ ເຮົາແບບບໍ່ຢາກໃຫ້ເຂົາເຈົ້າມາເວົ້າໃຫ້ອັນນັ້ນ ບາງຄົນກໍອັນມີຫຍັງວະໃຊ້ iPhone ອີຫຍັງເນີ້ຍ
อืม อืม
ເປັນຄົນເປັນຄົນລວຍບໍ່ໃຊ້ iPhone ເປັນຄົນທຸກຫຍັງຊີ້ ນະ ແລ້ວ ກູກໍເລີຍ ອອກມີຄວາມຮູ້ສຶກວ່າ ເອີຍ ມັນບໍ່ແມ່ນເວີຍ
อืมอืมอืม อืม
ລວຍຫຼືທຸກມັນບໍ່ໄດ້ຢູ່ທີ່ໂທລະສັບ
อืม
ລວຍຫຼືທຸກມັນບໍ່ໄດ້ຢູ່ທີ່ແບບວ່າ ມຶງຖືເງິນໃບແສນກູຖືເງິນໃບຫ້າສິບຊີ້ ນະ ກໍເລີຍ ອອກມາດ່າເຂົາເຈົ້າ ແຕ່ວ່າເປັນ ແຣັບ ມື້ນີ້ກູຊິມາດ່າຫຍັງຊີ້ນະ
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
ຄົນທີ່ມັນ ບອກວ່າໃຊ້ iPhone ແລ້ວລວຍຫຍັງຊີ້ນະ ກູເວົ້າແທ້ໆ ພວກນີ້ມັນມີແຕ່ພວກຫົວຄວາຍຫຍັງຊີ້ນະ ເອີ ແລ້ວຄົນກໍເລີຍມັກ ມັກ ມັກໃນອ່າ character ຕົວນັ້ນ
เบิ่งเบิ่ง อืม
ຂອງກູ ເອີ ແລ້ວບັດນີ້ ຫຼັງຈາກນັ້ນມາມີຄົນແຊເປັນພັນແຊ
ว่า
ກູກໍວ້າກູເປັນອີຫຍັງທີ່ແບບຕົກໃຈແຮງ ກໍ ເລີຍວ່າ ເອີ ກູມາທາງນີ້ ມັນກໍສິ່ງທີ່ກູມັກຫັ້ນນະ ກໍເລີຍແບບ ເອີ ບັດນີ້ກໍມີຄົນມາທາບທາມໃຫ້ໄປຢູ່ອ່າເປັນກຸ່ມຊີ້ນະໄຮ ເຊັດ ເອີ ກໍໄດ້ເຂົ້າວົງການແຣັບເປີແຕ່ຕອນນັ້ນມາເລີຍ ຈົນຮອດປັດຈຸບັນນີ້
อืม อืม ผลตอบรับดีว่าเชียว
ຜົນຕອບຮັບຊ່ວງຕະກີ້ຊ່ວງເຮັດຄລິບບ່ອຍໆເນາະກໍຫຼາຍ ແຕ່ຊ່ວງນີ້ກໍ drop ໜ້ອຍໜຶ່ງ ອືຫື
อื้อหือได้แล้วเนี่ยได้แล้ว
ໄດ້ແລ້ວວະໄດ້ມາ
เสียวให้กินแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ວ່າ
อืมสุกโคตรแล้วน่ะ
ເອົ້າ ກູຈັບອີຫຍັງຢູ່ມານີ້ບໍ່ຖະໜັດຈາ
อืม
ແຈ່ວແຊບບໍ່
อืม
ນີ້ຮ້ານໃດນີ້ຮ້ານແຖວໆບ້ານນີ້ຫວະ ປ້າພີ່ນ້ອງ
อืม อืม มันจะมีเจียวอ่ะ
ເດີ
อันนี้เจียวจุ่มไหมอันนี้จะเป็นเจียวดากมันคนละอันนะ
ອືມ
อืม
ເດີພີ່ນ້ອງ ກິນແລ້ວກັນລົມກັນໄປຕໍ່ ອືມ ແຊບອີກນະ
ได้ยินข่าวว่ามาเฮ็ดอัลบั้มใหม่นี่ คาดหวังส่ำใดกับอัลบั้มใหม่
ມັນກໍຕ້ອງມີຈຸດປ່ຽນອີກ ກໍຄືແບບ ໝູ່ເຮົາເນາະ ຫຼາຍໆຄົນປະສົບຜົນສຳເລັດໃນການເຮັດເພງ
อืม
จริงเราก็เฮ็ดเพลงมาหลายปี ถามว่าได้เงินบ่ก็จาก YouTube อหย่างหรือว่าจากการโชว์อหย่างก็ได้หลายอยู่ แต่ว่าเขาอยากเกิดการเปลี่ยนแปลงข้างในอะนะเออก็เลยตัดสินใจเฮ็ดอัลบั้ม
อืม
อัลบั้มเอาถามมึงเป็นคนแบบบ่เคยเฮ็ดเพลงเลยนี่เป็นคนฟังมึงฟังอัลบั้มกูมึงรู้สึกยังไง
อืม ในฐานะที่ว่ากูเป็นคนฟังหวะ
เออในฐานะที่เป็นคนฟัง
เอาตัวปัจจุบันนี่หวะ
เออ
หรือว่าเอาตัว
เอาตัวอัลบั้มใหม่เลยแบบว่าสปอยหน่อยนึงอะนะ
ก่อนๆเออ ก็มันก็โอเคอยู่ได้กูว่ามึงนี่ต้องมาแล้วแหละกูว่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ต้องเป็นมึงคนหนึ่งเลยแหละมานี่
ตามที่มึงฟังไงบอก
มามา อืมตามที่ฟังหลายๆเพลง
แน่เห็น
ที่ว่า เพราะว่ามานี่เขากะเออเห็นเห็นหน้ากันก็นั่นนี่แล้วแต่ว่า
เออ เออแม่นบ่บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าบ่ว่างคันบ่ถ่ายมื้อนี้นี่บ่ว่างไงเลย
เออ เออ เพราะว่าบ่ได้ทายอันแต่ว่าอันเห็นหน้ากันนี่เห็นแล้วกะค่อยกะไปเบิ่งอัน Jo Laotai อัดอัดเพลงเอียงฮะแหละเข้าไปกะ
อ่าแม่น อยู่ในสตูแต่ว่ามันถ่ายบ่ได้เด้ขนาดข่อยก็ยังบ่มีสิทธิ์ถ่ายเพราะว่า
อืม อืมมันถ่ายบ่ได้มันเออมัน
มันเป็นความลับอยู่อะนะ
เดี๋ยวเอียงอันนั้นมันรั่วไหลออกมาแล้วมันสิบ่นั้น
เออ ถ่าย มันมันสิมันสิบ่เซอร์ไพรส์คนฟัง
อืม
แต่ว่า ถ้าฟังพร้อมๆกันเลยว่ายินดีนำเสนอได้แหละแล้วก็เป็นการคาดหวังว่ามันจะไปในปีหน้าปีนี้เนาะบ่แม่นปีหน้า นะกินไหมนะ
อืม
อู้คักอีหลี
อืม
เออจังซี่ละบ่แบบฮับต้อนกันจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเนี่ย สิ้นอันใหญ่ มึงเห็นมาครับ YouTube นี่เป็นสายกินเลยบ่
แล้วแต่อารมณ์ยังยังหาแนวทางตัวเองบ่เจอเทื่อนะแต่ก็สิเพิ่นเฮ็ดไปก่อนนะ
อืม
ไปสิว่าหยังก็อย่าแต่เฮ็ดไปก่อน
ต้องเฮ็ดด้วยใจมากก่อนช่วงแรก เดี๋ยวอ่ามีโอกาสมึงก็ลงไปปักเซไปยามกูแล้วก็สิพาไปหารับก้อย
โอเคโอเค อืม
ลิงแจ็คเด้เขียวแจ็คเด้เจอแจ็คเด้สินะเออพาไปหาเน็ตไอดอลหลายๆคน
อืมอืม โอเค
ถ้าว่าโชคดีก็อาจจะเห็นไอ้บัวไลอย่างที่นะเออ
อืม
ที่จริงเขาอยู่กันเป็นครอบครัวได้
อืม
อยู่ปักเซน่ะก็เลยเฮ็ดให้แบบ กูแบบสนิทกันนำทีมงานจังซี่นะ เลยไปใส่มาใส่ค่อนข้างง่ายเนี่ยคนติดหมู่ว่างั้นซะ ว่าอันนี้หมูมักเราต้องมักไว้ด่วนๆเลยบ่
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวมันจะจะยุ่ม
แม่นว่าหากะฮู้ได้นี่เพราะว่าอันนี้สิว่าบ้านนอกก็ว่าเด้อหมูมักนี่นะแค่ไปกินแต่ละเทื่อก็บักพวกบักเขียวอย่างที่นะ เอามาดาดดาดแล้วอู้เป็นอย่างว่าหมูนี่มะแบบดาดเท่าใดก็แบบยังแดงคือเก่าหักซุกอยู่หักเบิ่งแบบบ่บ่เป็นตะกินนะนะ
อืม แดงแดงแดงอันนี้สุกโคตรสุกก็แต่ก็ยังแดง
ที่แท้มัน เออแต่แต่ก็ยังแดงก็เลยแบบว่าโอ้แม่นแบบบ่เคยกินอันนี้จักเทื่อนะไปไปไปแซมซินดาดไปบุฟเฟ่ต์อย่างเทื่อละเทื่อนะก็เลยแบบหากะฮู้ว่ามึงอะเอามาต้ม
อืมเอามาจุ่ม
โอ้บ้านนอกอีหลีบ้านนอกเข้าเมืองอีหลีวันนี้ต้องมาฮู้กับ DONEMEOMAO เนาะ
ดอนมามาเลยจะเป็นสายซีนดาดโดยเฉพาะเนาะ
อืม
กินมื้อหนึง
กินด้วยมึง
คิดหนึ่งกินห้าเทื่อก็ได้
อือหือ ถ้ามึงบ่ตุ้ยเนาะ
ตุ้ยแล้วนี่นะ
กูหายใจซื่อๆเด็กกะตุ้ยละ
ตุ้ยแล้วเนี่ยตุ้ยแล้วเนี่ย
พอดีมาเวียงกะได้คน support เรื่องอ่าไปหับไปส่งเออมื้อใดน้องน้องชายมันบ่ว่างที่นะมันไปโรงเรียนเนาะกับได้ดอนแหละไปไปหับ แล้วก็หากะฮู้ว่าเฮือนใกล้กันค่อยแบบบ่ฮู้ว่าค่อยไปอยู่ไสมาแต่ค่อยค่อยคิดว่าอันนี้บ้านหยังก็
สมสง่า
สมสง่าบ่เท่เด้ออันนี้เด้อความจากใจผู้ใดเป็นไทยเวียงก็สิว่ากันได้บ้านข่อยอยู่เสียงดา บ้านข่อยกับบ้านมันนี่ซ้ำว่าติดกันแล้วเอออยู่ใกล้ๆกันนึงนะแต่ว่ามันทันอ้อมพี่อ้อมนาควายที่มาบ้านแล้วก็อ้อมไปหับข่อยอยู่แบบไกลนะหลายคนอาจจะเข้าใจ แล้วความคิดมื้อนี้มันมีตำรวจเนาะเออมีตำรวจดักอยู่อันแถวอันทางทางตัดไม้
สุกแล้วตัว
เออเออเออได้ได้ไปมันมีตำรวจดักอยู่ทางตัดไม้แล้วมันก็กลับ มันสิพาข่อยอ้อมธาตุหลวงพุ่นน่ะมาข่อยก็เลยว่าเอ้ามึงคือบ่อ้อมนาควายมาข่อยคิดว่าอันสมสง่าหันอยู่ใกล้ๆ สามเค สามเค แถวพูนแถวอันนี้หยังก็นี่หยังก็สนามม้าพุ่นน่ะคิดว่าอยู่พุ่นไหนบ่ได้คิดว่าอยู่แถวใกล้ๆนาควายนี่เด้หากะฮู้มื้อนี้แหละโคตรบ้านนอกเลยสัตว์เอ้ยแล้วก็หากะฮู้ว่ามึงหั่นเฮือหอมเฮือนมึงกับหอมเฮือนกูอะมันสามารถใกล้กันกว่านี้อีก
อืม
บ่ต้องพาไปอ้อมตัวนั้นอีกเดี๋ยวพาขากลับสิพาไปเบิ่ง Google Map พี่น้องป้าน้ำมันย่อยพุ่นน่ะนะตวดแม่ตวดตวดเข้าไปพี่น้องมื้อนี้มาอยู่กับบ่าวบัวลอยอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเด้อขอกินนะอืมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยอืมมาจากไส
ได้นี่ครับฮะ
บ่ได้มาจากเกียงงัวบ่
บ่บ่บ่
อืมเดี๋ยวจะบ่เคยเบิ่งคลิปบ่ได้แม่นบ่
ก็เบิ่งอยู่แต่ก็บ่ได้อันบ่ได้เบิ่งทุกที่อันหั้นนะเบิ่งแต่อันตัวที่ว่าเขาเจ้าแชร์หลายๆจึงได้เบิ่งคันว่าส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ได้เบิ่งซี้นะ
อืมอืมกินพูดนะแจ่วยอมรับเลยว่าแซ่บแฮงอืม
แชตหากันโทรหากันบ่ได้ว่า
อันนี้บ่ได้เจอกันประโดนอีหลีเลยประมาณสิบเอ็ดปีสิบสองปีได้กับดอนแต่สมัยเป็นเด็กกระโปรงพู้นนะ
อือหือ
แบบจนแบบแล้วก็บ่ได้ติดต่อกันเลยได้เนาะเพราะว่าบ่ฮู้ Facebook ของกันและกันเด้มึงแอดกูหรือกูแอดมึงวะ
ต่าง ต่างคนต่างอัน
มึงน่าจะแอดกูแหละเออกูกูบ่ค่อยแบบจื่อปานใดแต่ว่าจื่อหน้าของแต่ละคนได้ดีเลยวีรกรรมอยู่สมัยเรียนพลทันกับมวยน้อยๆ
โอ้อย่าว่าบ่เบิดเด้อเบิดเด้อ
เบิดอยู่เบิดอยู่
<laughs>
พอดีหิว
ດຽວມີໂອກາດ ได้ขึ้นมา
ปีปีนี้เออ มันอาจจะเป็นปีที่แบบ ของเฮาก็ได้นะเฮาบ่ฮู้เพราะว่า อันนั้น ทุกคนก็มาเบิ่งมาฟังสปอยมื้อนี้แหละเออ
มีเพลงเฮ็ดเพลงออกมาใหม่สิบเอ็ดเพลง
อืม
หาฟังมีเพลงแถมอีก
เพลงแถม
เพลงแถมแบบเก่าสุดบอกโลด
แล้ว แล้วมันยังมีเมื่อวานนี่ห้องลินลินอีก มันมีแถมอีก
มีอีกแล้ววะ
เออ อาจจะเป็นสิบสองเพลง แต่เป็นเพลงแบบ
เออ
เจ้าบ่คิดแน่นอนว่า Jo Laotai สิฮ้อง
อืม
แต่อันเจ้าของเพลงกับบักเดียวแหละ
อืม
บักอันทอมมี่แหละ เป็นคนเป็นแฮงจูงใจให้เขียนนะนะ
<laughs> เจ็บบ่จือดิ
บ่อันนี้อุ้มลูกน้อยนำหาเมียไอ้หยังก็ อุ้มลูกน้อยตามหาเมีย เข้าไปกับอาเซียนี่นะ ประมาณนี้ ห้องลินๆซื่อๆนะ โปรดิวเซอร์เบมว่าโอ้กูมากเว้ย ก็เลยว่าเอาไหมมึงอะไรห้องวะ ก็เลยว่าเออ อืม หม้อโอเค มีไว้เงินก็น่าจะดี
โอเคแล้วมันทันสมัยเบิดละ
อืม อยู่ปักเซเฮ็ดคลิปแต่ละเทื่อต้องดังไฟ แต่ว่ามึงเคยกินชิ้นดาดใส่หินแล้วบ่ เดี๋ยวมึงลงปักเซดิพาไปกิน มึงไม่พาไปกินหรอกพาเฮ็ดกิน
คือมึงกูเห็นแล้ว
เออแซ่บใดมันก็บ่ติดบ่ติดหินคือกัน
มันบ่จือ
อืม เอามันเท่านึงแล้วก็ อืมแต่ ก็ฟิลอีกฟิลหนึ่ง สิ้นไหมแต่ว่าบ่บ่บ่ไหม้แบบเป็นไหม้แบบเล็กไหม้มันหั่นน่ะ
อืม
เป็นเป็นหินนะ
เป็นหินไหม
หินหินหินย่างสิ้น อืม หลายคนถามว่าเจ้าซื้อหินอยู่ไสเห็นคอมเมนต์คนเบิ่งเท่าไหร่วะห้าหกแสนวิวคนใด
ฮอดวะ
อยู่ในอยู่ในอันน่ะ Facebook อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเริ่ม เพราะว่าอันตอนที่ว่ากำลังสิเริ่มนี่ก็แบบเออแบบ ถามโจ้แหละว่าเออเฮ็ดจังไดอย่างนั้นจังซี่ยากบ่อย่างนั้นจังเออก็เลยว่ามีแฮงจูงใจเฮ็ดแบบเอออยากเฮ็ด
อืม
นั่นแหละแฮงจูงใจเริ่มต้นมันแต่ว่าอันอยากเฮ็ดน่ะอยากเฮ็ดแต่ว่ามันยังบ่มีอันผู้เป็นแฮงจูงใจนะอืม
แม่นครับ เออบ่มีที่ปรึกษาว่าไงนะ
อืมบ่มีที่ปรึกษาแบบเออเฮาสิเว้านั่นเว้านี่นะ
อืม
ก็เลยว่าเออได้ลมกับโจ้ก็แล้วก็เออตัดสินใจเฮ็ดเลย
ลงทุนซื้ออุปกรณ์เลย
<laughs> ลงทุนซื้อนั่นซื้อนี่
ก็อยากให้ทุกคนแบบ ซัพพอร์ตในได้
อืม
คันว่าทุกคนบ่ติดตาม ทุกคนแบบว่าบ่ให้กำลังใจกันเนาะมันก็มันก็บ่มีมื้อนี้คือข้อยคือกันละอ่าคนติดตามประมาณแสนสามก็ ต้องขอบใจหลายคนที่แบบซัพพอร์ตแล้วก็อยากเห็นเขาสร้างผลงานน่ะนะแล้วอยากเบิ่งเบิ่งเขาใหญ่ไปนำกัน ถ้าสมมุติว่า ตอนนี้ เอฟ ซี ของ Jo Laotai หรือว่า ຄົນທີ່ຮູ້ຈັກກັນໝູ່ຄູ່ກັນນີ້ນະ support ຊ່ອງ DONEMEOMAO ເນາະຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິໃຫຍ່ເຕີບໂຕໄປນຳກັນ ອ່າ ມື້ນີ້ເຮົາຍັງຢູ່ນ້ອຍຢູ່ທີ່ນັ້ນອາດຈະແບບນັ່ງກິນຊີ້ນດາດຊິວໆແຕ່ມື້ໜຶ່ງອາດຈະແບບໃຫຍ່ຂຶ້ນແລ້ວກໍແຈກຂອງລາງວັນນີ້ຫຍັງກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະເອີ ມັນແບບ
ອະນາຄົດອະນາຄົດ
ນ້ອຍຕອນນີ້ແຕ່ວ່າອາດຈະໃຫຍ່ຕອນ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 ໃນອະນາຄົດນະ
ເລື່ອງອະນາຄົດກໍນ້ອຍໄປເລີຍກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ
ນ້ອຍໄປເລີຍວ່າແຮງ
ບາງເທື່ອນ້ອຍຕອນນີ້ອະນາຄົດນີ້ຈຸ່ມກໍໄດ້ນີ້
ເອີຄ້າຍໆຜູ້ສາວຜູ້ຜູ້ສາວຖາມວ່າອັນກູເຄີຍເວົ້າກັບຜູ້ສາວເດ້ວ່າຖ້າຂ້ອຍລຳບາກກັນອີຫຍັງແຫຼະກູຊິຫຼິ້ນມຸກຈ້າມາຕັດອອກ <laughs> ຂຶ້ນບໍ່ທັນ ໂອ້ໂຫແບບມັນກໍແບບໝູນເປັນນ້ຳຊຸບເລີຍເນາະ
ກໍນ້ຳຈຸ່ມອ່ະ ມັນກໍຄືອີກແບບໜຶ່ງ ອືມ
ເด้อเออมาลองลองมึงลวกว่ะ
ບໍ່ລອງແຫຼະຄັກແທ້ໆນີ້ແຫຼະ ອືມ
อืม
ນຸ້ມຢູ່ປາກເລີຍແຫຼະ
อืมซื้อเลยซื้อเลยเดี๋ยวขอของแจ่วมึงก่อน
ອືມເນາະ
อันนี้มันแจ่วกินกับอันซุกี้เหรอ
ມັນກິນດາດເນີ້ຍເອີຈຸ່ມເນີ້ຍ
แม่เถอะ
ອືມ
ผมหูมาอีกแหละ
ນີ້ແຈ່ວດາດນີ້ແຈ່ວຈຸ່ມ
อืมไปวะมึงตัวกูไปอ่ะ
ອ້າວ
บ้านกูอะนะอันนี้นี่มันแจ่วจุ่ม
ອືມ
อันนี้มันแจ่วดาด
ອືມມຶງຕົວະກູບໍ່ຈັກ
มึงมันตัวกู นี่แจ่วจุ่ม
ອືມອ່ະອ່ະອ່ະ
เฮ้ยเสียนะชิวๆมานี่เอาผักใส่อีกดูคนกินผักนะเบิ่งแต่หุ่นกับหุ่นหม้อนี่แบบราคาเท่าไหร่ปะ
อันปลายนี่สิ
อืมหรือว่าเอินทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้ก็อยากให้บักดอนมันไปในทิศทางใดก็คอมเมนต์ลองเบิ่งบางทีอยากเห็นบักดอน cast เกมบ่ลิน อาร์ โอ วี โคตรเก่งเลย แล้วก็สามารถแบบสอนคนที่แบบลิน อาร์ โอ วี นะนะแบบ
ອືມ
สอนสมคอกสมเครื่องที่นะเออคือกูบ่ค่อยฮู้อย่างที่นะก็น่าสนใจเด้ลินได้ เอ็ม วี พี ตลอดชนะตลอด เออ ลอง cast เกมเบิ่งเลยว่าหรือว่าสิไปให้ไปไทย cast เกมเนาะสองกับ reaction เกี่ยวกับ เอ็ม วี นั่นนี่สามก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับอาหารบ่จังซี่ยอกสาวบ่จังซี่
ໂອ້ຢອກສາວຖະໜັດເດີ້ຕົວນີ້ເດີ້ບໍ່ມີໃຜບອກນີ້ກໍຊິໄປເຮັດເອງເດ້ຢອກສາວນີ້ນະ
อืมอืมแซ่บดี
แซ่บอีหลีกับแซ่บแท้ๆนี่คือกันบ่นี่
อันเดียวกัน ต้องอันนั้นเด้อต้องปล่อยตอนดึกๆหน่อยนึง
อืมเขาจึงยากนะมา
โอ้ยขอด่าเลยบักฮามเอ้ยมึงปล่อยอย่างตอนดึก <laughs> เนี่ย อืม
นี่ซุปเปอร์นี่
ตรงนี้บ่มีเออ มึงเอาแสงกูฮะ
อืม
กินน้ำกันแล้วก็เต้นด้วยกันเลย
หม้อมันอาจจะเงียงลงมานี่มันน้ำมันมันนี่พี่อะ
เออมัน มันต้องอย่างซี่เนาะ
คันมันเสมอกันเออมันมันลงมาพี่
เออมันเออมันต้องไปอย่างซี่ซะ เป็นที่เบิดล่ะ มันเปลี่ยนแบบแผนนะอย่างซี่เนาะพี่น้องเนาะ มันไหลพุ่นเนี่ย
เออ อืม
ต้องเงียงไงหนึ่งที่จริงมันต้องเฮ็ดดีไซน์เองฮะนะเขาจะบอกแบบว่าเขาตั้งอยู่โต๊ะเพียงปุ๊บแล้วให้มันเงียงเองฮะนะ
ว่านั้นเขา
อันนี้เรายังไม่เฮ็ดให้อยู่ถ้าคอยเป็นคนออกแบบเด้อเขาย่องแต่ว่ามันบ่ติดกระทะซีนอะไรกะมันก็อเนกประสงค์ฮะนะแต่ว่าคนที่เฮ็ดหม้อน่ะจะต้องดีไซน์ให้มันเงียงไว้เลย
อืม
เพื่อให้มันลองไปเองของมันเขาบ่ต้องแบบมามาเฮ็ดจังซี่นะเออ
อืม
เฮ็ดธุรกิจบ่เฮา
อืม
<laughs> ขายอันนี้นะ
ผลิตหม้อ
ผลิตหม้อที่แบบ ที่ใช้อันขาเงียงอีกมา
สุกเบิดแล้วนี่ปิดไฟได้เบิดได้เลยแล้วนี่
เออ
สุกเบิดแล้วนี่
แต่ว่ามันบ่ฮู้ว่าตัวใดเนาะ
พักพักเอาลงบ่อีกบ่
พักลงอีกหน่อยนึงก็ได้ อืม ออนไฟลงก็ได้
อืม
อืมเนี่ยส่งนี่เลย มันเป็นเบาๆร้อนๆเบาๆนึง นี่พี่น้อง น้ำมันย่อยออกมาอีนี่ ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ไปนี่ อัดอย่างเดียวละฮอดแรงเลยเนาะ
อืม
หอมบัวบ่หอมบัว
อืม
ได้อยู่มึง
ได้ได้เบิด เป็นคนมักกินผักอยู่แล้ว ประมาณนี้พอๆแม่ เริ่มอิ่มละ เลี้ยงดีหลาย เดี๋ยวมื้อหน้าไปหาปลาเปิ้ลเนาะ
อืม
อันนั้นก็เป็นมั่ว
บ่แม่นมื้อหน้าดอกไวๆนี่แหละสองสามมื้อนี่แหละเคลียร์ไปเด้อบักเปิ้นเด้อมึงเด้อเออ
มั่วมั่ว อืม
ไปเลาะกินข้าวบ้านมึง
จังไหนสองคนเฮากะขอตัวลาไปก่อนตอนนี้กะบ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกันใหม่เฮ็ดหยังก็ติดตามเลยเด้อ
เอ้ย